รดน้ำผักจักหน่อยกันนะ อากาศแจ่มใสไว้มื้อนี้ ไอ้ผักปลูกไว้เมื่อวานนี่ปลูกไว้มุมนี้พี่น้องหยอดไว้มุมนี้นะครับ จักสิเกิดขึ้นมาเป็นจั่งใดนะ สวัสดีครับพี่น้อง อุ้มเขยภูเก็ต Channel นะครับกะมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกนะครับ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนเราไปเบิ่งดอกไม้บานนะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เราสิไปเบิ่งความคืบหน้าของดอกไม้ว่ามันหล่นเบิดไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันต้องหล่นเบิดแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศมันอุ่นขึ้นหลายเติบแล้วนะพี่น้อง อากาศอุ่นขึ้นหลายเติบแล้วครับเราก็สิไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปปั่นจักรยานเล่นไปออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับ อยู่แต่ห้องมันก็เบื่อหน้าเบื่อนะครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนไปเราก็มาหดหดน้ำผักอีตู่ที่เราปลูกไว้เมื่อวานกันจักหน่อยนะครับ หยอดให้มันจักหน่อยนะครับ พี่น้องหาเที่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ หาเที่ยมันได้เด็ดยอดใส่แกงอ่อมนะครับก็มาลงไว้นะครับ แต่ว่าคันปลูกหลาย มันบรรยากอ่าสถานที่มันบ่บ่คือนะครับ พี่น้องย้านเถ้าแก่มันโอ้บ่แม่น บ่แม่นมัน <laughs> ย้านเถ้าแก่เพิ่นว่านะครับเราก็ หยอดได้ส่ำที่หยอดนะครับ หยอดไว้พอเล่นๆไปนะครับ แต่ว่า ปั่นจักรยานไปเบิ่งข้างนอกบรรยากาศข้างนอกหาเที่ยพ้อ หม้องเป็นตาหยอดเม็ดผักได้เราก็ไปลงหยอดไว้นะครับ พี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม ไปครับ รดน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้อง รดน้ำจักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปซั่น หาเที่ยมันเกิดขึ้นมาอีหลี <laughs> หาเที่ยได้เด็ดยอด มันบ่บ่มีพื้นที่ปลูกหรอกพี่น้องครับ พื้นที่บ่เอื้ออำนวย ปลูกบ่ได้หรอกครับ เดี๋ยว ปลูกหลายเดี๋ยวเพิ่นสิว่านะครับ ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนบางเทื่อนะ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปหาปั่นจักรยานเล่นครับ ไป ไปครับพี่น้องนี่ ไปกับจักรยานคู่ใจเราคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบองศาครับ อุ่นแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องวันหยุด คันได้อยู่ห้องนั้นก็เบื่อเนาะครับ ดอกไม้งามครับพี่น้อง ดอกโล้นเบิดแล้วพี่น้อง อากาศอุ่นบ่อุ่นร้อนหรอไหม ใส่เสื้อแขนยาวมา ดอกโล้นเบิดแล้วครับ มื่อนั้นมาถ่ายกับมุมนี่พี่น้อง ใบเขียวเต็มเราไปนี่ อาทิตย์เดียวครับอาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวพี่น้อง ดอกร่วงหมดแล้ว แต่ว่าดอกไม้น้ำสีก็ยังงามอยู่พี่น้องนี่ โอ้งามงามงาม <laughs> เหลียวได้เห็นดอกไม้ ไปเบิ้งซับนี่พี่น้องนี่ อากาศร้อนแล้วพี่น้องแต่ว่าผมใส่เสื้อแขนยาวมาอยู่ยันได้ถอดอยู่นี่ ดอกไม้ข้างหลังก็งามอยู่ครับ คนหลายครับพี่น้อง คนหลายคนหลาย โควิดก็ระบาดเด้แต่ว่าเขาบ่ย่านไหม จากที่อาทิตย์ก่อนดอกไม้ขาวๆนะครับพี่น้องล้นเบิดแล้วครับ ผู้เฒ่าเขาก็พากันมาย่างออกกำลังกายหลายอยู่ แต่ว่าดอกขาวๆนี่หอมคือดอกมะลินั่นแหละ หอมคือกันเลยกับดอกมะลิพี่น้องนี่ดอกกันนี่ ขาวๆนี่ครับ หอมหอม เป็นไปตามคาดเลยพี่น้อง ดอกไม้ล้นเบิดแล้วครับ ต่อไปนี่ก็ สิเข้าสู่ เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องนะครับต่อไปนี่ โอ้ดอกไม้ข้างหน้าพุ่น ข้างทางงามครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมหันกล้องให้เบิ่งพี่น้อง พุ่นพุ่นเดี๋ยวไป เดี๋ยวเขาไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง พุ่นเขาถ่ายรูปคู่กันนะครับ เอาไปถ่ายเขาไกลบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ยังหลงเหลือความงามอยู่พี่น้องดอกไม้ ยังเหลือดอกไม้พวกนี้ยังงามอยู่พี่พี่น้องที่ว่ามันยังบานอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเขาไปเบิ่งดอกไม้คุ้มขนาดนี้งามๆพี่น้อง นะครับ อาทิตย์ก่อนน่ะมันเป็น ดอกจุ่มน้อยๆอยู่เนาะพี่น้องที่ผมถ่ายไปแวบหนึ่งครับดอกมองนี่ ตอนนี้บานเบิดแล้วครับ งามงาม นี่ครับ สองตายายนี่เพิ่นมาถ่ายดอกไม้ให้กันพี่น้อง จูงหมามาพร้อม แล้วบัดทีนี้ก็จักหน่อยก็ ร่มรื่นแล้วพี่น้องบัดทีนี้ เป็นฮ่มเป็นเงา ดีขนาดแล้วครับ โอ้คนก็หลายพี่น้องเอ้ย คนหลายคนหลายแต่ส่วนหลายเป็นผู้เฒ่าพี่น้อง คนแก่ ออกมาเดินนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวเขาก็สิออกพากันไปนัดไปเดทไปข้างนอกกันพูดละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพาปั่นจักรยานไปไกลๆเติบจักหน่อยพี่น้องฮะเทียมันพอบรรยากาศดีกว่านี้นะครับพี่น้อง แถวนี้มันยัง ก็มีคนมาย่างออกมาย่างหลายครับพี่น้อง พูดนะ ดอกไม้ที่กำลังหล่นมันหล่นบ่ทันเบิดก็หล่นปลิวอยู่พี่น้อง โควิดก็ยังหลายแต่ว่าคนก็ยังย่างออกมา เขาก็ยังบ่ย้านกันนะครับ ดอกไม้งามๆพี่น้อง คนก็ออกมาใช้ชีวิตกันปกติพี่น้องโอ้ดอกไม้จุ่มนี่งามคักว่ะ ถ้าแม่นทั้งต้นไม้เป็นดอกอันนี้เบิดนี่คือผมว่าแฮ่งสิงามคักครับ พี่น้อง ผมว่าหน้าดอกไม้บานเกาหลีนี่ล่ะผมว่ามันงาม ผู้ใดเบิ่งผู้สาวก็เบิ่งเด้อพี่น้องถ่ายให้เบิ่งแล้วผู้สาวเกาหลีครับเบิ่งเอา คือสิบ่เป็นหยังดอก ครับ อันนี้ผู้เฒ่า โอ้งามงามงาม งามนะครับ อันนี้ผมก็ปั่นจักรยานออกมาไกลเติบพี่น้องมันบ่มีหยังเป็นตะเบิ่งหรอกครับเขตนี้ เอ่อเป็น สวนฟาร์มเกษตรเพิ่นนะครับ กลับแล้วครับ ถ้านี่มันเป็นส่วนของเกษตรนะครับ ผมคิดว่ามันน่าสิมีวิวมีหยังงามๆมันก็บ่มีนะครับ ปั่นกลับแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องไว้พ้อกันคลิปต่อๆไปครับผมฝากไว้นำเด้อครับพี่น้องครับฝากกดติดตามให้ผมแน่นะครับกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมฝากไว้คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ